กระผมพลตรีพีรพงศ์ศรีพันวงศ์ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้แทนสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม กรมราชองครักษ์ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก การที่กระผมเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ7 รอบ 84 พรรษา ขอผลบุญในการซักซ้อมขานนาคในครั้งนี้น้อมนำถวาย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเทอญ
กระผมนาวาอากาศโทสิทธิโชคฐานิสร ประจำกรมพลาธิการทหารอากาศเป็นตัวแทนกองทัพอากาศ วัตถุประสงค์หลักๆที่ผมมาเข้าร่วมในการบวชในโครงการครั้งนี้ มี2หัวข้อหลักๆใหญ่ๆคือ 1. บำเพ็ญตนเพื่อตอบแทนบุญคุณพระศาสนา ข้อ 2 เพื่อรวมพลัง บำเพ็ญตนถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ซึ่งท่านรักและห่วงใยประสงค์นิกรชาวไทยผม ได้ส่วนนี้ก็ได้ความรู้และการบำเพ็ญตนในครั้งนี้เพื่อปฏิบัติตนในการดำรงตนในการปฏิบัติงาน สิ่งสุดท้ายก็คือ จะได้ให้บิดามารดาเราชาวกองทัพอากาศขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ จงทรงพระเจริญมีพระนามัยที่สมบูรณ์
บุญกุศลที่เราได้ปฏิบัติ บุญกุศลที่เราได้ภาวนา บุญกุศลที่เราได้สวดมนต์ บุญกุศลที่เราได้เกิดจากการเจริญจิตตภาวนา ตลอดในวันที่ 3 วันที่ 4 และวันที่ 5 ขอตั้งจิตกุศลทั้งหมดทั้งมวลทั้งหลายเหล่านี้ น้อมนำถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ
ผมนาวาเอกจีระมิตรดี รองผู้อำนวยการกองเสมียนตา สำนักบริการและสิทธิกำลังพล กรมกำลังพลทหารเรือ เป็นตัวแทนของกองทัพเรือ ที่มาร่วม อุปสมบทในโครงการนี้นะครับ สำหรับคำถามที่ว่าผมมาร่วมโครงการนี้เพื่ออะไรนะครับ ผมก็ตอบว่าด้วยกัน2ประการคือประการแรก ผมอยากจะมาศึกษา หลักปฏิบัติธรรม ของ สถานที่ปฏิบัติธรรมธรรมโมลีนะครับตามที่ผมได้รับข่าวมาบอกว่าโครงการนี้จะมีไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมธรรมโมลี ผมก็ได้ศึกษาทาง YouTube นะครับก็มีการบวชพระแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมนะกันอย่าง จริงจังนะครับผมก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเพราะว่าเคยได้ ศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างเป็นฆราวาสมาแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นที่เป็นการบวชพระด้วยและเข้าร่วมปฏิบัติธรรมด้วยจึงมีความสนใจ นะครับและประการที่2ก็เพื่อ ถวาย บุญกุศลที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมนี้นะครับ แด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทั้งสองพระองค์นะครับก็เพื่อให้ทั้งสองพระองค์นี้ มีพระชนมายุยิ่งยืนนานและอยู่ เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของกองของประเทศไทย ต่อไปครับ
กับผมจ่าสิบเอกอรุชาจุลนาค เป็นข้าราชการกองทัพบก สังกัดกองทัพบกเป็นตัวแทนของกองทัพบกนะครับวันนี้มาที่วัดพิชัยญาติ เพื่อบวชโครงการเฉลิมพระเกียรติ 12 สิงหา 84 พรรษา ขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับการบวชครั้งนี้ มีความปลื้มปิติมากเพื่อบวชทดแทนคุณแผ่นดินของท่าน อย่างน้อยแต่ละปีที่ผมบวชมา เป็นการอนุโมทนาบุญให้ท่านทั้งสองพระองค์ มีความสุขมีความสำราญ ในการบวชแต่ละครั้ง ถือว่าเป็นการบวช ที่ได้ผลประโยชน์อย่างมากทางพุทธศาสนา แก่นแท้ของพระพุทธ และจุดประสงค์ใหญ่ก็เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งเป็นพ่อหลวงแม่หลวงของประชาชนชาวไทยทุกคน และขอผลบุญในการบวชครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งสองพระองค์จงมีความสุขเกษมสำราญปราศจากโรคาพยาธิแผ้วพานขอให้สุขเกษมสำราญตลอดกาลเป็นนิจเถิด
ผมพันตำรวจโทสุพินแวงแสน สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร เป็นตัวแทนของข้าราชการตำรวจ สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เข้าอุปสมบทตามโครงการ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้มีพระราชประสงค์ ให้ข้าราชการทั้งตำรวจทหารและพลเรือน ได้ร่วมกัน อุปสมบทหมู่เพื่อถวาย เป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งกระผมเอง ก็ได้เป็นตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสมัครใจเข้าร่วมโครงการ เพื่อต้องการที่จะศึกษา ธรรมะ เพื่อดำเนินการ ใช้ในการประกอบ ราชการและชีวิตส่วนตัว ประกอบทั้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งปีพุทธศักราช 2559 เป็นปีพิเศษ ซึ่งพระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ 7 รอบ 84 ชันษา ขอกุศลผลบุญ ที่บังเกิดในการกระทำในครั้งนี้ ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอทั้งสองพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
สามินากตังปุญญัง ไมหังทาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ มะยัง ภันเต สรณสีลังยาจามะ
กับผม ร้อยเอกธรรมนูญสุวานิช สังกัดกรมการสื่อสารทหาร เป็นตัวแทนของกองบัญชาการกองทัพไทย การที่กับผม ได้สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาส มงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 7 รอบ 84 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2559 ขอผลบุญในการซ้อมขานนาคครั้งนี้ ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน
อุกาสะ วันทามิภันเต สัพพะ ปาทัง อามะเตภันเต ทุติยัมปิมะยังภันเต นิสยังยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเต มะยังภันเต ยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเต สัมหากันตาโน มะยัมปิเถระสาภารา อัจฉกเกชานิเถโร สัมหากังตาโน มะยัมปิเถระสาภารา
ผมนาวาเอกประสบโชควุฒิสาร วันนี้เป็นตัวแทนของ นาคในส่วนที่ของพลเรือน ซึ่งได้เข้ามาร่วมบวชในโครงการอุปสมบท เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในโอกาสที่พระองค์ท่านทรงมีพระชนมายุครบ7รอบ 84 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2559 นี้ สิ่งหนึ่งที่จะแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่านซึ่งเป็นแม่ของแผ่นดิน ก็คือการร่วมบวชในโครงการอุปสมบท ซึ่งทาง Wat Phichaiyat Bangkok ได้จัดขึ้น จึงขอน้อมนำส่วนบุญทั้งสองนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานและเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป